สวัสดีครับ ผม ARTY DIY นะครับ วันนี้กลับมาพร้อมกับแบรนด์ KOSEN อีกเช่นเคยครับ เค โอ Your Sense ต้อง KOSEN ครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นบล็อกกระแทกไร้สายนะครับ รุ่น KD หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ครับ ตัวนี้นะครับ Max Torque นะครับ แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราการกระแทก สามพันสองร้อย ครั้งต่อนาที รอบการใช้งานอยู่ที่ สามพัน รอบต่อนาทีนะครับ และตัวนี้สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีด้วยนะฮะ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดด้านล่างกล่องของเขานะครับ ประมาณนี้เลย และฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านหลังกล่องของเขานะครับ ก็จะมีอินโฟกราฟิกประมาณนี้เลยนะครับ ปรับความเร็ว สอง ระดับไฟ แอล อี ดี ส่องสว่าง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ยี่สิบเอ็ด โวลต์ครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือกล่องเครื่องมือนะฮะ ลูกบล็อกที่แถมมาแท่นชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่ครับ งั้นเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลยนะครับ เมื่อแกะกล่องกระดาษฟูกออกไปนะครับ จะเจอกับทางกล่องเครื่องมือของทางแบรนด์ของเขานะครับ เป็นสีน้ำเงินนะฮะ ตัดสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้แบรนด์ KOSEN เป็นปั๊มนูนขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ใส่สีเป็นสีเหลืองประจำแบรนด์แบบนี้สวยๆนะฮะ ตัวกล่องพลาสติกเป็นเกรด พี พี หรือว่าโพลีโพรไพลีนนะครับ ตัวนี้สามารถ stack ซ้อนกันได้ เอาไว้เดี๋ยวผม stack ซ้อนให้ดูนะครับ เปิดกันเลย โอ้โห แน่นๆครับท่านผู้ชม อันดับแรกครับ เป็นใบลงทะเบียนรับประกันออนไลน์นะครับ จากแบรนด์ KOSEN นะครับ ตัวนี้นะฮะสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ลงทะเบียนผ่าน ไลน์ โอ เอ ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับ ตัวนี้เป็นคู่มือจากทางแบรนด์ของเขานะครับ รุ่น KD หนึ่งศูนย์สองศูนย์ KOSEN บล็อกกระแทกไร้สายนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นอินโฟกราฟิกประมาณนี้เลยนะครับ ภาษาไทยอ่านได้เข้าใจครับ โอเค และตัวนี้จะมีลูกบล็อกแถมมาให้หนึ่งลูกนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ ยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ เป็นเกรด ซี อาร์ วี นะครับ แล้วก็จะมีตัว O-ring แล้วก็ตัว pin lock มาให้อีกหนึ่งชุดครับ แท่นชาร์จครับ มาดูกันหน่อยนะ ก็จะเหมือนตัวไขควงกระแทกที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้เลยนะครับ แท่นชาร์จก็โอเคสวยเลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังให้มาเป็นหนึ่งแอมป์เหมือนเดิมนะครับสำหรับแท่นชาร์จนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเนี่ยมีแน่นอนครับ เดี๋ยวแกะดูภายในให้ชมนะฮะ แล้วก็ test แบตเตอรี่จากทางแบรนด์เขาว่าเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีทั้งสองแอมป์และสี่แอมป์อาวแล้วนะครับ และแบตเตอรี่ในเซตตัวนี้ครับ แน่นอนเนื่องจากเป็นบล็อกกระแทกนะครับ ในเซตก็เลยให้มาแบบสี่แอมป์อาวนั่นเองครับ ตัวนี้นะเด่นๆใหญ่ๆเลยนะครับ ด้วยโลโก้ของเขานะครับ เป็นแบบฮาโลแกรมสะท้อนแสงแบบนี้สวยๆครับ แล้วก็ตัวเช็คแบตนะครับ กดตัวนี้จะสถานะเป็นหยดน้ำด้านข้างสองฝั่งแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมนะฮะ แล้วก็จะมีพวก serial ต่างๆของเขานะครับ ส่วนด้านล่างแน่นอนครับ ตัวนี้ก็จะเป็น nameplate ของเขานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมชอบตรงที่มันสะท้อนแสงนะ แล้วตัวนี้เขาก็จะระบุเอาไว้ว่า แปดสิบสี่ วัตต์อาวครับ แล้วที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ รอบๆแบตเตอรี่ด้านล่างของเขานะครับ ที่เป็นสีเหลืองตัดสลับสีน้ำเงินเนี่ย มันจะเป็นยางนะฮะ พี พี อี นะครับทำให้มันเนี่ยมี traction ในการวางเครื่องมือกับพื้นนั่นเองครับ และต่อมานะครับ ตัวนี้เลยเป็นตัวเครื่องมือจากทางแบรนด์ของเขาครับ โอ้น้ำหนักกำลังดีจับถนัดมือ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อ่ะแล้วนี่ก็จะเป็นตัวเครื่องจากทางแบรนด์ของเขานะครับ อันดับแรกเลยตัวพลาสติกนะครับ พี เอ หก จี เอฟ สามสิบ อย่างแน่นอนครับ ตัดสลับด้วยยาง ที พี อี แบบนี้นะครับ ที่เป็นสีเหลืองประจำแบรนด์ของเขานะครับ สวยๆเลย ตัว grip นะฮะลวดลายจะมี dot ประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะฮะ ก็เป็นประจำแบรนด์ของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบ dot dot texture แบบนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็นรูปแบบรังผึ้งหกเหลี่ยมแบบนี้นะฮะ ตัดสลับเส้นสาย แล้วก็มีสีน้ำเงินตรงนี้ ที่จะมีปั๊มลึกว่า brushless นะครับ ตรงนี้ก็คือมีกิมมิคดีส สวยๆเลยนะครับแต่ตรงนี้ถ้าผมว่านะมันแต้มสีขาวไปข้างในมันจะเด่นขึ้นมากกว่านี้อีกนะแต่มันอาจจะหลุดธีมแบรนด์ของเขาไปนะครับเพราะว่าธีมแบรนด์ของเขาจะไม่ค่อยมีสีขาวนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินเหลืองแล้วก็ประมาณนี้นะครับโอเคตัว grip นี่ถือว่าสวยงานประกอบถือว่าทำได้ดีเลยนะครับทำเกินราคาไปมากเลยเอาตรงๆดีกว่านะครับโอเคเลยแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นฐานใส่แบตเตอรี่นะครับก็จะมีรูระบายอากาศแบบนี้นะครับสองจุดใหญ่ๆเลยนะฮะแต่จะไม่ได้มี grip อะไรมาช่วยแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวพลาสติกเพียวๆเลยนะครับประมาณนี้ทั้งสองฝั่งด้านล่างครับเป็นขั้วแบตเตอรี่ เอ็ม ที อย่างแน่นอนครับประจำแบรนด์ของเขาเลยนะครับตัวนี้จะไม่ได้ให้ตัวด้านนะครับจะแน่นนิดนึงแต่ที่แน่ๆเลยคือตัวนี้ครับจุดดำๆสองจุดอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับเป็นตัวช่วยในการใส่แบตเตอรี่ให้มันแน่นยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าดีผมชอบนะไอ้ที่มันมีแบบนี้นะส่วนอีกฝั่งเหมือนกันครับมีปั๊มลึกคำว่า brushless นะครับบ่งบอกว่าเป็น brushless motor นะครับตัวน็อตเครื่องจะเป็นตัว พี เอช นะครับสี่แฉกธรรมดานะครับไม่ใช่หัว torque นะครับโดยรวมนะผมว่าในเรื่องของงาน body แล้วก็งานสีสันของเขาเนี่ยผมว่ามันเกินราคาไปมากแล้วครับท่านผู้ชมโอเคเลยแล้วก็น้ำหนักที่จับเนี่ยคือถนัดมือมากๆครับตัดมาที่ด้านบนตรงนี้สักนิดนึงครับปั๊มนูนนะฮะเป็นคำว่า brushless เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับตัวนี้มันกลืนๆใช่ไหมถ้าเราแต้มสีขาวไปจะโดดเด่นมากขึ้นนะก็ฝากไว้ครับเผื่อทางแบรนด์เข้ามาดูนะครับตรงคำว่า brushless ตัวนี้ถ้ามันแต้มสีขาวได้นะครับหรือว่าตัวด้ามด้านนี้นะฮะแต้มสีขาวเข้าไปด้วยได้เนี่ยผมว่ามันเด่นครับมันจะลอยขึ้นมามันจะสวยกว่านี้อีกเวลาเรามองไกลๆอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยตัวด้ามเนี่ยถ้าเรามองใกล้ๆโอเคเราเห็น brushless แต่ถ้าเรามองไกลๆเราจะไม่เห็นนะฮะมันก็แต้มมามันก็ดูสวยดีแล้วแต่คนชอบครับอันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะเป็นเป็นสไตล์ของผมนะครับแต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับแล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นโลโก้แบรนด์ของเขานะครับ KOSEN เป็นการปั๊มนูนขึ้นมาแล้วก็แต้มสีเหลืองเอาไว้แบบนี้ประจำแบรนด์สวยๆเด่นๆช่องระบายอากาศนะครับ หนึ่งจุด สองจุด สาม จุดนะฮะแล้วก็ด้านบนใหญ่ๆอีกหนึ่งจุดส่วนฝั่งนี้นะครับก็ หนึ่งจุด สองจุด สาม จุดแน่นอนเหมือนกันครับทั้งหมดจะเป็นเจ็ดจุดนะฮะรูระบายอากาศของเขาและด้านนี้นะครับก็จะเป็นตัว nameplate ของเขานะครับเหมือนจะเป็นเลเซอร์สกรีนมาอย่างตัวที่แล้วเลยนะครับที่เป็นไขควงกระแทกนะฮะก็จะเป็นตัวรุ่นของเขานะครับ เค ดี หนึ่งศูนย์สองศูนย์ แล้วก็ serial number ในการลงทะเบียนรับประกันครับและด้านนี้ก็จะเป็น ที พี อี เหมือนกันถัดมาที่กระโหลกด้านหน้าครับเป็นอลูมิเนียมทำสีเทาดำมาแบบนี้ดุดุสวยๆดูดีนะตัวกระโหลกของเขาก็มีกิมมิกเยอะดีครับใช้ได้เลยแน่นอนครับหัวลูกบล็อกนะครับถึงแม้ว่าตัวนี้แรงบิดนะฮะจะให้มาสูงสุดสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรแต่ว่าตัวหัวจับดอกที่เป็น chuck size ของเขาเนี่ยครับเป็น สิบสองจุดเจ็ดมิลลิเมตรนะฮะแต่ไม่มีรูตรงกลางอันนี้ผมว่ามันดีนะมันรองรับการกระแทกกระทันได้ดีกว่างานหนักๆกระแทกต่อเนื่องเนี่ยตรงนี้มันจะไต่แรงบิดได้ดีกว่าตัวที่มีรูนะฮะไอตัวที่มีรูไม่ใช่ว่ามันไต่แรงบิดไม่ได้นะมันไต่ได้ครับแต่มันจะเกิดการให้ตัวได้เยอะกว่ามันเลยมีอาการแตกได้นะครับเวลาเราไปเค้นแรงบิดมันเยอะๆนะฮะอันนั้นก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับแต่ตรงนี้ผมว่ามันโอเคเลยนะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะฮะจะมีไฟ แอล อี ดี หนึ่งดวงนะครับสวิตช์เป็นยังไงลองกดดูเฮ้ยอันนี้ดีเลยกดนุ่มนะครับไม่เก่งจนเกินไปการปรับซ้ายขวาทำได้ดีตามมาตรฐานเลยครับโอเคโดยรวมก็ประมาณนี้ครับส่วนด้านล่างนะฮะแน่นอนครับเป็นปุ่มกดโหมดนะครับก็จะมีสองระดับนะครับเบากับแรงนะฮะแล้วก็ขันออกเนี่ยน่าจะมี reverse self stop กับตัวขันออกปกติตามสูตรเลยนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นไฟแบตเตอรี่นะครับประจำทรงที่ใช้แบตเตอรี่ เอ็ม ที แบบนี้เลยโอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเครื่องนะเดี๋ยวเรามาลองใส่แบตฟังเสียงใส่หัวลูกบล็อกกันดูครับก่อนใส่แบตนะเดี๋ยวใส่ลูกบล็อกให้ดูก่อนนะครับนี่นะจะเป็นลูกบล็อกประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลย คือมันไม่ได้ง่ายแบบใส่แล้วดูหลวมนะครับ มันก็จะต้องแบบเออหามุมหาอะไรนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากหัวตัวนี้เป็นแบบ friction ring นะครับ ใช้ตัวหัวตัวนี้เนี่ยดึงออกให้ดูก่อนนะดูปึ๊บไม่ยากครับเนี่ยตรงนี้ครับมันจะเป็นแหวนที่เขาเรียกว่า friction ring นะครับ friction คือฝืด ring คือแหวนนะครับก็คือวงแหวนตัวนี้ทำให้มันฝืดนะฮะเมื่อเราใส่เข้าไปเนี่ยวงแหวนตัวนี้มันจะต้องหุบครับพอหุบมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะใส่ลูกบล็อกเข้าไปได้ง่ายแบบนี้ใช่ไหมครับแต่เมื่อเวลาเราถอดออกเนี่ยมันก็จะกางออกเหมือนเดิมครับประมาณนี้ แต่ถ้าเราใส่ไปสุดนะครับลูกบล็อกข้างในเนี่ยมันจะมีเหมือนรอยบากนิดนึงนะครับเมื่อเราใส่ตรงนี้ตอนแรกมันจะหุบใช่ไหมพอเราใส่ไปจนสุดปุ๊บตัวนี้มันจะกางออกครับมันเลยล็อกแน่นนะแต่มันก็ไม่ได้แน่นมากหรอกครับถ้าเราไม่ได้ใส่ตัว pin นะเนี่ยประมาณนี้มันต้องหามุมนิดนึงอ่าพอใส่ได้เนี่ย มันก็ยังจะต้องใส่ pin ล็อกอยู่นะครับไม่งั้นมันก็อาจจะหลุดได้พอเราใส่ไปสุดอย่างเงี้ยไอตัวแหวนเนี่ยมันจะมีรอยบากกับลูกบล็อกอยู่มันก็จะกางออกนะครับมันเลยทำให้แบบว่าเออดูเหมือนแน่นนะฮะแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้แน่นมากหรอกแต่เวลาเราดึงออกครับไอหัวตัวเนี้ยมันต้องหุบอีกทีนึงเพื่อที่จะดึงออกได้ง่ายๆส่วนคนที่ประสบปัญหาพบเจอว่าใส่ลูกบล็อกยากดึงออกยากก็คือตัวนี้ครับ friction ring มันตายนะฮะมันไม่หุบมันไม่กางมันเลยตายมันเลยฝืนนะครับก็เปลี่ยนได้ครับวงแหวนตรงนี้นะประมาณนี้ครับ อืมใส่ไปแล้วเข้าธีมเลยนะครับดูสวยดีนะฮะโอเคเมื่อใส่แบตไปแล้วไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับลองไฟนิดนึงสว่างไหมประมาณนี้ครับก็สว่างเท่าๆกับตัวไขควงกระแทกเลยนะฮะก็คือจะเป็น dot ๆแบบประมาณนี้นะฮะก็จะไม่ได้มี reflector ช่วยกระจายแสงอะไรมากมายนะครับก็ถือว่ามองเห็นนะเวลาทำงานกลางคืนก็ถือว่าใช้ได้ครับฟังเสียงคร่าวๆมาดูก่อนนะครับ เอ้ย reverse self stop เร็วนะ โอเคอยู่ อันนี้คือเบอร์สองอันนี้คือเบอร์หนึ่ง เฮ้ยผมว่าไม่ขี้เหร่นะครับท่านผู้ชมคือเสียงนุ่มจริงๆใช้ได้เลยแล้วก็ตัวหัวเขาเนี่ยกระทัดรัดมากเลยนะครับบางทีเราไม่ได้อยากจะใช้บล็อกใหญ่ๆเพื่อไปยิงงานเล็กตลอดนะผมพูดตรงๆบางทีก็อยากได้บล็อกเล็กๆอย่างเงี้ยมาทำงานเล็กๆบ้างนะครับว่าทำงานใหญ่มันก็ต้องใช้บล็อกใหญ่ทำงานเล็กก็ต้องใช้บล็อกเล็กนะครับมันก็เลยแบบว่าต้องมีหลายๆตัวใน shop ของเรานั่นเองนะฮะสวิตช์ลองดูว่าได้กี่ระดับนะครับ ผมลองกดได้เจ็ดระดับครับท่านผู้ชมแต่เนี้ยมีจุดสังเกตเหมือนตัวไขควงกระแทกเลยนะถ้าเราค่อยๆเกร็งสวิตช์เบาๆเพื่อจะเดินเบามานะครับมันเหมือนจะขึ้นไปแรงนิดนึงก่อนอื้อแล้วก็ลงมาครับประมาณนี้ อ่า อื้อแล้วก็ลงอื้ออื้อประมาณนี้ วัดรอบกันเลยดีกว่าครับอ่ะวัดรอบกันครับตัวนี้เคลมรอบสูงสุดคือ สามพัน นะครับเพราะฉะนั้นเกียร์หนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่ลองดูกันก่อนครับ เกียร์หนึ่งจะนิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด รอบต่อนาทีครับเพราะฉะนั้นลองไปที่เกียร์สองเลย ได้ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด อาร์ พี เอ็ม นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวรอบการใช้งานที่เคลมเอาไว้ สามพัน แต่วัดจริงได้ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด อาร์ พี เอ็ม เฮ้ย โอเค ไม่ขี้เหร่เลยสำหรับตัวนี้เยี่ยมครับ โอ้โห มาเดี๋ยวมาลองกันครับ KOSEN บล็อกกระแทก สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ แน่นอนครับน็อตล้อตัวนี้นะฮะของผมเนี่ยทั้ง สี่ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร แต่จะมี หนึ่ง ตัวที่พิเศษต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ที่ว่าคือตัวนี้ครับท่านผู้ชม ต่อให้น็อตล้อผมจะเข้าไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จริงนะครับ แต่ว่ายังไงบล็อกพวกเนี้ยมันออกสบาย ยกเว้นโดนบล็อกลมมานะ อันนี้บอกก่อนนะครับท่านผู้ชม มา มาลองกันดูครับ สอง ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ มีตัวพิเศษตัวหนึ่งกับตัวธรรมดาตัวหนึ่งนะ โดยจะใช้เป็นโหมด reverse self stop นะครับ ประมาณนี้เลย แต่ไม่แน่ใจว่าจะหยุดได้ไหมหัวบล็อกมันแกว่งนะครับ ลองกันดูแล้วกันครับ หนึ่ง สอง เฮ้ย ห้าแล้วนะ ยังไม่ออกเลย อีกทีครับ โอเค ออกแล้วนะครับ แต่ยังไม่หยุดนะ คือพูดง่ายๆว่าหยุดไม่ทันนั่นเองครับ หัวมันแกว่งมันเลยทำให้หยุดช้าเนาะ ประมาณนี้ครับเนี่ยหัวแกว่งมากเลย นะฮะแต่ออกครับ แต่ว่า ก็ใช้สองรอบเหมือนกันนะ รอบแรกเลยก็ค้างเอาไว้ ห้า วินาทีไม่ออกนะครับ รอบที่ สอง ค้างไว้ประมาณ สาม วินาที รวมกันเป็น แปด วินาทีถึงจะออกนะครับ อันนี้คือการ test performance เฉยๆในการขันคานะ ผมเลยยิงต่อเนื่องแบบนี้นะครับ หน้างานจริงๆเนี่ยมันมีเทคนิคนะครับ ก็คือเราแบบว่าอาจจะขันเข้าไปนิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยขันออกอีกทีนึงนะครับ โดยที่ไม่ต้องแช่ยาวๆนะครับ ก็แบบตึ๊บตึ๊บอย่างนี้นิดนึงก่อนเพื่อเป็นการคลายที่มันแน่นๆนะ อันนี้พอดีเพิ่งขับกลับเข้ามาจากไปทำท่อไอเสียมานะครับ ก็มันยังร้อนๆอยู่มันอาจจะเป็นไปได้ว่าความร้อนทำให้น็อตมันแน่นขึ้นนะครับ ประมาณนี้อ่ะลองดูอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ต้องใช้อะแดปเตอร์เสียวเหมือนกันนะตัวนี้ เพราะว่าขนาดตัวนี้ยังตึงๆเลยนะครับ ลองดูครับหนึ่งสอง อ่ะตัวนี้ออกได้ครับไวด้วยประมาณ สอง วินาที นิดๆให้สามเลยแล้วกันอ่ะประมาณนี้ครับ มือกำสวิตช์นะแต่หยุดไม่ทัน เนื่องจากมันแกว่งครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวขันเข้าไปก่อนนะครับ ขันเข้าแน่นอนใช้เบอร์หนึ่งพอนะฮะ เบอร์หนึ่งก็ประมาณนี้ ค่อยๆกรอน็อตเข้าไปลองดูนะว่ามันกรอเนียนไหมยังไงนะครับ ลองดูค่อยๆ อ่าเบาสุดจะอยู่ประมาณนี้ครับ ผมจะชอบไขประมาณนี้พอนะครับ เพราะเดี๋ยวยังไงต้องเอาประแจ torque นะครับ มาให้มันได้ค่าปอนด์ตามมาตรฐานนะครับ ค่ามาตรฐานของ Vios ตัวแรกของผมนี่จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม นิวตันเมตร รวมทั้ง Gen สอง Gen สาม นะครับ แล้วก็อาติดด้วย แต่ผมใช้แม็กแต่ง แล้วก็น็อตล้อแต่ง ก็เลย over spec ไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ กันเหนียว โอเค อีก สองตัวลองดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ หนึ่ง สอง ประมาณ สาม ครับ ผมปล่อยนิ้วเองดีกว่านะ สบายใจกว่า อีกตัวครับ หนึ่ง สอง ประมาณสักสองวินาทีนิดๆไม่ถึงสามครับแสดงว่ามีตัวนี้ตัวเดียวนะอาจจะเกิดการเป็นสนิมนะครับท่านผู้ชมบอกก่อนถึงแม้ว่าเราจะไขไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนิวตันเมตรนะฮะตามที่เราใช้ประแจ torque ไขเนี่ยแต่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ครับความชื้นน้ำก่อให้มันเกิดสนิมนี่คือเป็นที่มาว่าทำไมเราไขตามสเปคบางทีแต่มันขันไม่ออกเพราะมันเป็นสนิมครับก็อย่างที่ผมบอกครับลองดูมันมีเทคนิคร้อยแปดพันเก้าเลยในการใช้บล็อกนะครับลองดูก่อนทั้งขันกระแทกเข้าไปก่อนขันออกเป็นจังหวะนะครับลองดูนิดๆนะฮะสุดท้ายไม่ออกจริงๆเลยโหนครับ <laughs> โหนแป๊บก่อนเลยทั้งนั้นนะฮะหลายๆคนชอบบอกกับผมว่าถ้าต้องโหนแป๊บเราจะซื้อมาทำไมบล็อกกระแทกเอาตรงๆนะบล็อกกระแทกมันก็มีหลายนิวตันให้เราเลือกครับก็ลองเลือกใช้ตามความเหมาะสมกันดูละกันนะครับเข้าไปก่อนครับ ประมาณนี้พอ โอเคเดี๋ยวเราเอาประแจ torque มาไล่อีกต่างหากครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะที่เราขันเข้าไปแบบกึกกึกกึกเบาๆเมื่อสักครู่นะมันจะได้สักกี่นิวตันนะครับโดยตรงนี้ให้ดูก่อน หนึ่งร้อยสิบสองบวกแปดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนิวตันเมตรครับตัวแรกเลย ลงได้อีกเยอะนะครับ โอเค ตะกี้ที่เข้าไปสักประมาณน่าจะผมว่าน่าจะประมาณหนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยแปดนิวตันเมตรโดยประมาณนะครับโดยประมาณ โอเค ตัวที่สองผ่านอะแดปเตอร์ครับ อันนี้ลงได้เยอะหน่อยนะ แต่โดยรวมก็พอๆกันครับน่าจะประมาณหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยแปดนิวตันเมตรที่ไขเข้าไปตอนแรกนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตามสเปคของตัวล้อของเขาหนึ่งร้อยสามเนี่ยผมว่าการที่เราขันเข้าแบบของผมเนี่ยปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ดเพียงพอครับอืม ตึงนะครับตัวที่สามครับ อืม โอเค ตัวที่สี่ครับ โอ้อยู่ไล่ๆกันหมดเลยนะถือว่าดีนะ ก็ประมาณนี้ครับเข้าไปตอนแรกก็น่าจะอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยแปดนิวตันเมตรครับเพราะผมใช้หนึ่งร้อยยี่สิบนิวตันเมตรเนาะมันก็จะลงโหลงมาได้อีกนิดนึงนะประมาณนี้ครับเรื่องน็อตล้อรถยนต์ถอดออกครับแล้วก็โอเคใช้ได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งตัวนี้ไว้สักสามร้อยนิวตันเมตรนะครับไม่แน่ใจว่าผมจะมีแรงโหนไหมนะวันนี้ยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับก็ลองดูแล้วกันนะครับสามร้อยนิวตันเมตร ถ้ามันใกล้ๆถึงมันจะลองนะครับท่านผู้ชม สองร้อยสามสิบแล้ว โอเค สามร้อยห้าจุดแปดครับท่านผู้ชม หมดแรงแล้ว เอาเท่านี้ไปก่อนแล้วกันสามร้อยห้าจุดแปดนะครับ แล้วมาลอง KOSEN ตัวนี้กันครับว่ามันจะออกไม่ออกนะฮะ ตัวนี้เป็นน็อต เอ็ม ยี่สิบ นะครับใช้หัวบล็อกเบอร์สามสิบนะ นี่นะครับสามสิบมิลลิเมตร ใช้โหมด Reverse Self Stop เช่นเคยครับ ประมาณนี้เลยลองกันดูนะครับว่าออกไหมสามร้อยห้าจุดแปดนิวตันเมตรผมตีกลมๆสามร้อยแล้วกันครับเพราะตัวนี้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรในการขันคลายนะครับก็ลองดูวัดใจกันไปเลยนะครับออกก็ออกไม่ออกก็ไม่ออกนะครับลองดู แล้วเราก็จะดูกันว่าออกออกที่กี่วินาทีนะครับ โอ้ลุ้นหนึ่ง สอง สามวินาทีออกแล้วหยุดได้ทันด้วยนะครับโคตรเฟี้ยวนี่คือสามร้อยนิวตันเมตรนะครับขันคลายนะออกนะฮะต่อไปตัวนี้ผมจะลองสักสามร้อย ตัวนี้น่าจะได้สามร้อยสี่สิบนะตัวเกจวัดของผมเนี่ย เต็มกราฟน่าเห็นนะสามร้อยสี่สิบนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นเราก็ลองที่สามร้อยสี่สิบนิวตันเมตรเลย สามร้อยห้าสิบสองจุดสองนะครับ นี่ สามห้าสองจุดสองนิวตันเมตรสุดแล้วครับแรงหมดแล้ว เนี่ยสามห้าสองจุดสองเดี๋ยวลองมาดูกันครับ ว่ามันจะออกไม่ออกนะ เลียวๆนะยกกล้องออกรอเลย ไม่คัดไม่ตัดไม่ต่อนะครับตอนถอดจะได้ให้รู้กันไปเลย อ่ะลองดูครับ หนึ่งสอง สามวินาทีครับสามร้อยห้าสิบสองจุดสองนิวตันเมตรออกนะครับ มือผมยังกำสวิตช์หยุดทันด้วยนะ โอเคนะตัวนี้ผมถือว่าแรงบิดขันคายสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรเนี่ยก็ยังเอาตัวน็อตที่ผมยันลงไปสามร้อยห้าสิบสองจุดสองนิวตันเมตรออกได้นะครับยังไงแล้วไอ้เครื่องพวกนี้มันอาจจะมีแบบว่าอาจจะอ่อนอาจจะแข็งอะไรไม่เท่ากันนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ย มันเกินสามร้อยกว่านิวตันอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังถอดขันคลายตัวนี้ได้ก็ถือว่า KOSEN ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาอีกหนึ่งตัวครับใช้ได้เลยแบตเตอรี่เขาโอเคเลยนะเดี๋ยวเราไปสรุปกันเอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับสำหรับตัวบล็อกกระแทกไร้สายจากแบรนด์ KOSEN รุ่น เค ดี หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ตัวนี้ครับโอเคตัวนี้ทำผมแปลกใจเลยนะก็ถือว่าแรงบิดดีเลยนะเพราะว่าตัวนี้เคลมเอาไว้แรงบิดสูงสุดสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับแต่เขาไม่ได้ระบุมาว่าขันเข้าหรือขันออกเพราะฉะนั้นผมเลยอนุมานว่าขันออกไว้ก่อนละกันนะครับจะได้ไม่เป็นการแบบว่าหวังสูงเกินไปนะฮะแต่เมื่อผมมาดูกับราคาที่เขาจำหน่ายแล้วผมบอกเลยผมตกใจนิดนึงเพราะว่าราคาที่จำหน่ายกับประสิทธิภาพที่ได้ผมถือว่ามันไปด้วยกันได้อย่างดีเลยครับตัวนี้ผมบอกราคาก่อนเลยนะครับตั้งแต่ต้นสรุปเลยนะครับราคาจะอยู่แค่เพียงตัวนี้เลยครับ เก้ ก้าแปดสี่ เท่านั้นเองครับ โอ้โห ผมบอกเลย อันนี้คือแบบราคาดีมากนะฮะ ราคา หนึ่งพัน บาทมีทอนนะฮะ แล้วก็ประสิทธิภาพที่ได้ถือว่าเยี่ยมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการถอดน็อตล้อรถยนต์ที่ขันเอาไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ซึ่งในคลิปก็จะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าเฮ้ยมันต้องไขสองครั้งถึงจะออก ครั้งแรกนะฮะแช่ไว้ประมาณ ห้า วินาที ครั้งที่สองแช่ไว้ประมาณ สาม วินาทีแต่ออกครับ เพราะว่าหนึ่งเลยรถผมเพิ่งไปทำท่อไอเสียมาขับมาร้อนๆแน่นอนครับมันอาจจะมีการขยายตัวของเนื้อเหล็กมันเลยอาจจะทำให้แน่นยิ่งขึ้นนะครับจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ อาจจะเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับแต่มันอาจจะนะฮะแต่อีกสามตัวก็ถือว่าออกสบายๆภายในระยะเวลาสองวินาทีกว่าถึงสามวินาทีโดยประมาณนะครับก็ถือว่าโอเคเลยแต่ถ้าแน่นมากๆโดนบล็อกลมตัวใหญ่ๆยิงมาอาจจะไม่ออกนะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะแต่เมื่อผมเอาไปลอง test กับน็อต เอ็ม ยี่สิบ ที่มีหัวบล็อกเบอร์สามสิบแต่รอบแรกที่เอาไป test นี่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับก็แรงบิดก็ถือว่าโอเคออกได้ก็ถือว่าว้าวแต่รอบที่สองผมใส่ไปเต็ม max ของตัวเครื่อง digital torque ของผมนะฮะว่าประมาณสามร้อยสี่สิบที่ผมตั้งเอาไว้เนี่ยและอัดเข้าไปด้วยแรงของผมเนี่ยสักประมาณสามร้อยห้าสิบสองนิวตันเมตรโดยประมาณนะฮะมันขันออกได้อย่างสบายๆ สองถึงสาม วินาทีโดยที่แบบไม่สะทกสะท้านอะไรเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันสบายชิลๆมากเลยนะครับโอเคไอตัวเครื่องนั้นอาจจะมีค่าผิดพลาดนิดหน่อยก็ได้แต่ว่าแน่นอนมันเกินสามร้อยอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามองและน่าสนใจนะครับก็คือใช้งานได้จริงแหละฮะถ้าเทียบกับราคาแล้วผมมองว่ายังไงมันก็ยังคุ้มแล้วแบตเตอรี่นะฮะให้มาแบบสี่แอมป์อาวร์ประสิทธิภาพแบตเตอรี่แสดงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับใครที่หาบล็อกกระแทกตัวเล็กๆกระทัดรัดแต่แรงบิดที่ใช้งานครอบคลุมได้ทั้งน็อตสกรูตัวเล็กตัวใหญ่ถอดน็อตล้อได้ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ซ่อมรถยนต์เล็กๆน้อยๆได้ผมแนะนำเป็นตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับสำหรับแบรนด์ KOSEN บล็อกไร้สายรุ่น เค ดี หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ครับประกันหนึ่งปีด้วยนะบอกก่อนเลยตัวนี้นะฮะไม่ต้องคิดเยอะครับสามารถกดสั่งที่รายละเอียดคลิปเช่นเคยนะครับหรือว่าสั่งที่ YouTube X Shopee YouTube X Lazada ในตะกร้าของช่องเนี่ยของผมได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ